มาต่อที่ part 2นะคะ ซึ่งคราวนี้ก็ขอกระโดดข้ามไปเป็น แนว makeup เลยละกันนะคะ ก็มาเริ่มจากตัว รองพื้นก่อนนะคะ ซึ่งรองพื้นอันนี้เฉียดฉิวมาก จะบอกว่า เพิ่งได้ใจไปเมื่อ ไม่นานมานี้กับ Dior Forever นะคะ ตอนแรกตูนชอบมากิ ของลังโคม แต่ว่า พอเหมือนกับว่าพออากาศเปลี่ยนเนี่ย มันยังไม่ปกปิดได้ดีพอกับตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้สำหรับผิวตูนนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าแต่ละคนเนี่ยมีผิวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการเลือกใช้รองพื้นหรือความชื่นชอบใน รองพื้นแบบต่างๆเนี่ยก็จะต่างกัน แต่ว่าสำหรับตูแล้วตัวนี้ถือว่าโอเคเลยทั้งปกปิดแล้วก็ให้ความชุ่มชื่นกับผิว แล้วก็ ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็เรียบเนียนด้วยนะคะ ซึ่ง จริงๆ ผิดเบอร์นะคะ ตัวนี้ที่ตูนใช้เป็นเบอร์ 030 มันจะเข้มกว่าผิวค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ว่า สำหรับ ปกปิดรอยสิวต่างๆ อันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะ <laughs> ก็อาจจะตกใจนิดนึง สำหรับรอยสิวต่างๆนะคะ ก็ ตัวนี้ช่วยปิดได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ ถ้าพูดถึง BB ที่เป็นตัวโปรดของตูน ก็ยังคงเป็นในปีนี้ก็ยังคงเป็นเจ้าโรตรีนะคะ ซื้อช่วงนี้หาซื้อตัว ใหญ่ หลอดใหญ่ไม่ได้ ก็เลยต้องใช้ซื้อหลอดเล็กมาตุนประมาณ 6 หลอด ก็ใช้ได้นานแล้วก็พกค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะคะ ก็ยังชื่นชอบตัว BB ที่เป็นของโรตรีนะคะ เหมือนเดิม แล้วก็ถ้าเป็นตัว base สำหรับ base ที่เป็นสี นะคะ ตูนจะชอบเป็นตัวนี้ค่ะ Heavy Rotation เพราะว่ามันสามารถปกปิด ได้ด้วย แล้วก็ให้ความรู้สึกกึ่ง base กึ่งรองพื้นนะคะ ตูนก็จะใช้เป็นตัวนี้ตัวเดียวเลย เวลาลงตัวนี้ก็จะรู้สึก ว่าผิวค่อนข้างเนียนเลย ก็ไม่ต้องลงรองพื้นทับก็ได้นะคะ คอนซีลเลอร์นะคะ ตัวปีนี้สำหรับตัวในดวงใจตูจะเป็น Revlon นะคะ Photo Ready มันเนื้อค่อนข้าง นุ่มแล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ อะไรอีกล่ะ แล้วก็ไม่ทำให้หน้าเป็น แบบ เขาเรียกว่า เป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ ก็สามารถแบบเกลี่ยแล้วก็ให้เรียบเนียนแล้วก็ไม่เป็นขุยติดมากด้วย ตัวนี้สำหรับตูนใช้เป็นเบอร์ 004 นะคะ หรือเป็นเบอร์มีเดียมนั่นเอง แล้วก็มาต่อกันที่ มาสคาร่านะคะ ตูน ชอบมากเลยเจ้าตัวนี้ ใช้เป็นหลอดที่ 2 แล้วสำหรับ Kate Volume Gel Mascara ตัวนี้ช่วยทั้ง ให้ขนตายาวแล้วก็หนาขึ้นนะคะ กับตัวเคท ทุกตัวที่ตูนพูดนะคะ ก็สามารถหาข้อมูลต่างๆเพิ่มใน Google ได้ แล้วก็ถ้าแบบ ไม่มั่นใจว่า ตูนพูดออกเสียงอะไรไม่ชัด แล้วก็สะกดไม่ถูกเนี่ย ก็ทิ้งคำถามไว้ได้นะคะ อ๋อ มีตัวนี้ที่เป็นสกินแคร์ตกอยู่ ตัว นี้นะคะ เป็นตัวแต้มสิว เป็นของญี่ปุ่น แต่ว่าหาซื้อได้ตาม เว็บไซต์หรือ ฝากคนหิ้วมานั่นเองนะคะ ก็เป็นตัวที่ขายในร้านขายยาของญี่ปุ่นนะคะ ชื่อโอโรไนโอโรนิน หรืออะไรสักอย่าง ตัวนี้ค่อนข้างดังอะค่ะ เขาก็บอกว่ามันสามารถแบบช่วยให้สิวยุบภายใน1วัน แต่มันก็ไม่ได้ยุบภายใน1วันนะ แต่ว่ามัน สำหรับตูแล้วคือมันไม่ทำให้สิวกลายเป็นสิวแห้ง พอสิวแห้งบางทีเนี่ยทำให้รอยสิวตูนจะเป็นรอยดำนะคะ แต่ถ้าสมมติทาตัวนี้มันจะค่อนข้างแบบ เหมือนกับ ช่วยสมานแผลทำให้แบบมันค่อนข้าง ยุบไปแล้วก็แผลหายไปเลยนะคะ มาถึงตัวลิปบ้าง ลิป ตูนชอบตัวนี้มาก เป็นลิปสีชมพูนูดนะคะ ของ Too Cool for School เป็นของเกาหลีนะคะ แบรนด์ Too Cool for School ซึ่งตัวเนี้ยมันสีให้สี ค่อนข้างนูดแล้วก็เนื้อเนี่ย ไม่แห้งมากทั้งที่เป็นลิปเนื้อแมตต์นะคะ แต่ว่าก็ไม่ทำให้ปากลอกเป็นขุย สำหรับตัวลิปก็ตูนจะเลือกเป็นตัวนี้ แล้วก็ มีคอนซีลเลอร์แต่ว่าจะเป็น Under Eye Concealer ตูนชอบตัวของการนิเย่ตัวนี้ เพราะว่ามันช่วยเดี๋ยวลองแตะให้ดู แต่ว่าวิธีใช้มันจะค่อนข้างใช้ยากนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าหลังๆมามันคือยังไงเราไม่สามารถกลิ้งไปได้ เพราะว่ามันจะค่อนข้างแบบเยิ้มอย่างนี้ เราก็ต้องใช้ค่อนข้าง ที่จะต้องแตะ เกลี่ยๆเองนะคะ เนื้อมันบางแล้วก็ ที่ความที่ตุนชอบเนี่ย เพราะว่ามันไม่ทำให้ บางตัวคอนซีลเลอร์ที่ตุนใช้ ทาใต้ตา มันจะมีการแห้งเกิดขึ้นตรงช่วงแบบช่วงนี้ค่ะ มันจะแห้ง แต่ตัวนี้ มันจะไม่เกิดอาการแห้งแตกระแหง แอบทาเลย นี่ มันก็ช่วยแบบทำให้ใต้ตาเราดูสว่างมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ช่วยพรางได้ค่อนข้างดีแล้วก็ถือว่าสำหรับราคาแล้วก็ไม่แพงเท่าไหร่ด้วยนะคะ ของการเย่ซื้อได้ตามพวกแบบ drugstore ของไทย พวกบูธวัสันต่างๆ ห้างซูเปอร์มาร์เก็ตก็ยังมี มาสคาร่าไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็น blush on นะคะ blush on ที่ชื่นชอบก็จะเป็นของ Illamasqua นะคะ เพราะว่าแต่ว่าแพง ถ้าให้พูด เทียบกับเรื่องราคาเนี่ย ถ้าจะมีหลายๆสีเนี่ย ก็ต้องใช้เงินเยอะนิดนึงนะคะ ก็ค่อนข้างแพง แต่ว่า ถามว่าคุ้มไหม เนื้อสีเม็ดสีดีมาก คุ้ม ถ้าสมมติว่าเราใช้แค่หนึ่งตลับ แล้วก็รู้สึกว่าแบบชื่นชอบกับสีนั้นๆ ถือว่าคุ้มเลย แล้วก็มีสีให้เลือกค่อนข้าง ถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะ ก็นี่ แล้วสีที่ตูนเลือก โอ้ ตัวนี้จำชื่อสีไม่ได้ คือทรายคงจะจำได้ เพราะว่าด้านหลังตลับ ชื่อสีลอกไปแล้ว <laughs> อดนะฮะ เคที่ไม่ใช่ เคที่จะเป็นสีอ่อน ก็ถ้าได้ชื่อสีแล้วก็จะมาบอกกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็ ตัวไฮไลท์นะคะ ก็จะชอบตัวนี้มากของ Estee แต่ว่า <laughs> มันเป็นเวอร์ชัน ที่มาเป็นเซตคริสต์มาส รู้สึกจะเป็นคริสต์มาสปีที่แล้วนะคะ เป็นตัว Signature Shimmer Powder นะคะ ตัวนี้มันให้ shimmer ที่ละเอียด ต่างจากตัวไฮไลท์ของ ยี่ห้ออื่นๆที่บางทีทำให้แบบรูขุมขนเราดูกว้าง แต่ว่าพอยิ่งใช้ตัวนี้ทำให้หน้าเราดูฉ่ำแล้วดู ค่อนข้าง work โดยที่แบบไม่ทำให้รูขุมขนเราดูแบบขยายใหญ่โตมาก liner บ้างดีกว่านะคะ อายไลเนอร์ที่ เป็น the best ของปีนี้ก็เพิ่งมา ได้ใช้ได้ไม่นาน แต่ว่าถือว่า แซงคิวหลายๆตัวที่ได้ใช้มาทั้งปีเลย อันนี้เป็นของ Cosluxe นะคะ COSLUXE ตัวนี้เป็นรุ่นน้องที่รู้จักกันใน Facebook เป็นผู้นำเข้านะคะ แล้วก็ ส่งมาให้ทดลองใช้ ที่ประทับใจเพราะว่า มันค่อนข้างแบบ ปลายพู่กันเนี่ยจะค่อนข้างเล็กมากนะคะ แต่ ต้องบอกว่าพู่กันตัวพู่กันเนี่ย มีความค่อนข้างแข็ง เพราะฉะนั้นทำให้เราสามารถเขียน control เส้นได้ไม่ว่าจะเล็ก หรือจะใหญ่นะคะ จะเล็กกว่านี้ก็ได้ จะใหญ่กว่านี้ก็ได้ หรือจะแบบ วาดเป็นรูปหรืออะไรเงี้ย เราสามารถ control ได้ ค่อนข้างดีเลย กับเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าตูนถือว่า ดีนะ ดีเลยแหละ มาแรงแซงโค้งจริงๆ แล้วก็ เป็นอายไลเนอร์อีกเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เป็นตัว crayon ตัวดินสอ ซึ่งตูนก็ได้ส่งเจ้าตัวนี้เข้าประกวดกับ 16 บล็อกเกอร์ที่เลือกคัดสรร 16 item ที่เจ๋งๆสำหรับปี 2012 ตูนก็เลือกเป็นตัวนี้ไปเลย เพราะว่า ไม่เคยน้อยมากที่จะมี crayon อายไลเนอร์แบบที่เป็นดินสอเนี่ย แต่ว่าติดทนทั้งวัน คือมันแบบ มันไม่ smudge เขาเรียกว่ามันไม่หยด มันไม่ ไหลอะค่ะ มันสมมุติว่าเราทาอย่างเงี้ย เราทิ้งไว้ทั้งวัน คือถ้าไม่ไปถูหรือขยี้อะไรมันมากนะคะ มันล้างไม่ออก เราต้องใช้พวกที่เช็ดเครื่องสำอางถึงจะล้างออก ตัวเวลาตุนทาที่หัวตาเนี่ย มันสีขาว ปกติเวลาทาของยี่ห้ออื่นๆเนี่ย สีขาวมันก็จะอยู่ได้แค่แบบ ไม่กี่ชั่วโมงอะค่ะ ก็จะหายแล้ว แต่อันเนี้ยก็คือทาเช้า 8 โมงไปทำงาน เย็นกลับมาบ้าน สีขาวก็ยังมีให้เห็น ก็เลยถือว่านี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น best ของ 2011 นี้ของtuniez83 นะคะ ก็ จริงๆมีอีกค่อนข้างหลายประเภทที่ ตูนไม่ได้หยิบมาพูดนะคะ ก็ถือว่า ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เบาๆ ชิวๆสำหรับปี 2011 กับ The Best Item ของtuniez83 แล้วไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ